สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะกด subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้นะครับมี เอฟ ซี หลายๆคนที่บอกโอ้ยขอดูคันนี้หน่อยฮะคันนี้ Carry คันนี้ครับปี สองพันแปด ตัวนี้ฮะอ่าคันนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทีว่าคันนี้รถสภาพเป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็ทักทายกันมาได้ครับคันนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงนะฮะสีสันนะครับสีสันก็ถือว่าไม่ต้องคิดมากเลยครับมันจะมีริ้วรอยนิดนิดหน่อยๆนะครับผมครับภาษีคันนี้นะฮะภาษีขาดนะครับภาษีอยู่ที่แปดตุลาหกสองนะครับครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับเมื่อวานที่ผมรีวิวไปคันนี้ภาษีหกสองป่ะต้องต่อสามปีตัวนี้นะถ้าเกิดว่าราคานี้เดี๋ยวผมจะต่อให้เลยนะครับอ่ารถคันนี้เป็นรถบริษัทนะฮะอ่ามาดูสภาพนะครับดูสภาพก่อนว่าสภาพคันนี้เป็นยังไงบ้างฮะดูรีวิวเสร็จแล้วตัดสินใจได้เลยครับว่ารถคันนี้ ราคานี้ราคาหลักหมื่นครับว่าจะโอเคไหมฮะอ่ามาดูนี่เลย สภาพยางฮะสภาพยางฮะอ่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ทีละจุดเลยฮะสภาพยางถือว่าโอเคฮะดอกยางอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอใช้ได้วิ่งได้อยู่นะครับตัวนี้ฮะอ่าสีสันก็ถือว่ายังมีริ้วรอยสักนิดหน่อยนะครับ อ่าฟิล์มก็คือว่าฟิล์มฟิล์มถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปต้องไปเปลี่ยนนะครับ นี่ ริ้วรอยก็จะมีนิดหนึ่งนะฮะอ่ามีนิดหนึ่งนะฮะแต่คือถ้าเกิดว่าราคาหลักหมื่นอย่างนี้ฮะไม่ต้องซีเรียสเลยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะฮะรถคันนี้ รถคันนี้อ่ะมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้เลย มาดูฝั่งนี้เลยฮะมาดูฝั่งนี้เลยอ่ะฮะ ฝั่งนี้ก็ถือว่ามีริ้วรอยสักนิดหน่อยนะครับแต่ถือว่าเอ่อ โอเคเลยฮะไม่น่าเกลียดมากอ่ะมาดูข้างหลังเลยครับ ข้างหลังตัวนี้นะฮะประตูบานพับตัวนี้ฮะ อ่าเขาล็อกมาอย่างนี้ฮะ มันเสียครับต้องไปอ่าแก้ไขนิดนึงนะฮะเวลาล็อกนะครับ อ่า เอ่อไฟท้ายนะครับเอ่อมันจะมีสีตรงนี้ฮะ แตกๆสักนิดนึงนะฮะไฟท้ายถือว่าโอเคไม่แตกนะครับอ่ามาดูฝั่งนี้เลย อ่ามาดูฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้ก็ อ่าคันนี้เข้าคาแคมแล้วนะฮะแต่มันจะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ อ่าคัสซีครับคัสซีครับคัสซีถือว่ามีการพ่นกันสนิมมาแล้วนะครับแต่ถือว่ายังโอเคอยู่นะยังสวยอยู่นะครับ อ่า อ่ามาดูฝั่งนี้เลยมาดูฝั่งนี้เลยมาดูฝั่งนี้ต่อเลยฮะอ่าอ่าตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฟิล์มจะต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูนี้ให้ดูดีกว่านะฮะ ไฟตัวนี้ก็จะเหลืองนิดนึงนะฮะถ้าเกิดว่าใครเอาไปก็ต้องไปขัดเองนะครับคันนี้นะฮะขายตามสภาพนะฮะ เล่มชุดโอนครบนะฮะกรณีที่โอนไม่ได้นะครับรถมีปัญหาคืนเงินคืนรถเต็มจำนวนครับผมเอ่อมีกระจกนะฮะ มีกระจกนะฮะกระจกหน้านะครับอ่าลืมไปฮะมีกระจกหน้านะครับกระจกหน้าจะมีรอยมีรอยร้าวสักนิดหนึ่งนะฮะอ่ามีรอยร้าวหน่อยนะฮะ รถคันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับรถคันนี้ผมบอกไว้ก่อนฮะ รถคันนี้ขายแต่ตัวรถนะฮะตัวหลังคาไม่ได้ให้นะครับตัวหลังคาคือเดี๋ยวเราถอดออกนะครับนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ อ่า เดี๋ยวมาให้ดูรถข้างหน้าว่ารถข้างหน้าเดิมไหมครับคันนี้นะครับ คันนี้ปีสองพันแปดนะฮะ อ่ามาดูเลยครับ อ่ามาดูหน้าเลยนะครับ อ่า พูดถึงนะฮะหน้านะครับนี่ ตัวนี้นะครับ แข็งเป๊ะเลยฮะ หน้าแต่มันได้หน้าเดิมนะแต่ฝากระโปรงเนี่ยฮะ ฝากระโปรงของแครี่เนี่ยครับมันจะ เดี๋ยวสังเกตให้เดี๋ยว ฝากระโปรงตัวนี้น่าจะเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนมาแล้วครับฝากระโปรงเปลี่ยนมานะฮะเพราะว่ากาวเขาเนี่ยแข็งมากเลยฮะเห็นไหมครับ อ่าแก้มฮะแก้ม แก้มนี้ได้ได้แก้มเดิมนะครับได้แก้มเดิมนะฮะน็อตไม่มีขยับฮะคานมาดูคานก่อน อ่ามาดูตรงซุ้มก่อนฮะ ซุ้มนี้ได้ซุ้มเดิมนะฮะเห็นไหมครับแต่มันจะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะอ่าอ่าดูคานก่อนนะครับคานเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะคานเดิมนะครับคานเดิมนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้เลยฮะมาดูฝั่งนี้เลยฮะฝั่งนี้ก็เดิมนะครับเห็นไหมครับ อ่า เพจนะฮะเพจยังอยู่ครบนะฮะเพจยังสวยอยู่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ แต่คันนี้ก็ พูดถึงก็ ผมไม่อยากให้ซีเรียสนะฮะเดี๋ยวมานี่เลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมสตาร์ทดูให้ดูเครื่องดีกว่า อ่าคันนี้ได้หน้าหน้าเดิมหน้าหน้าเดิมนะครับ ฝากระโปรงน่าจะบุบนะฮะเขาเลยเปลี่ยนมานะครับ อ่ามาดูภายในก่อนไหมมาดูภายในก่อน อ่ามาดูภายในก่อนฮะตัวนี้ขายตามสภาพนะฮะก็จะมีรถคันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนฮะ เนี่ยตรงนี้ฮะรูที่เคยเจาะติดแก๊สนะครับเห็นไหมครับอ่าเบาะก็จะมีเบาะอ่าเบาะขาดนะครับ แต่คอนโซลหน้าก็ถือว่ายังโอเคนะฮะถือว่าใช้ได้นะครับถือว่ายังไม่น่าเกลียดมากนะครับ อ่าเพดานเพดานจะมีรอยขาดสักนิดหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็เบาะฝั่งนู้นก็มีรอยขาดนะฮะที่แล้วที่ว่าผมเคยรีวิวไปคันมีอยู่คันหนึ่งครับถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามอยู่ที่จะที่ว่าจำได้ครับ ตัวนี้นะฮะ ประตูฝั่งนี้นะฮะ หักไปนะครับแต่ว่าได้ขายไปแล้วครับเออคันนี้ก็คือว่ายังสมบูรณ์นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู ห้องเครื่องก็ถือว่า ยังโอเคอยู่นะฮะยังถือว่า แต่มันจะเก่าๆสักนิดนึงนะฮะตามสภาพจริงรถรถคันนี้พวกรถคันนี้มันมันมันอย่างว่านะครับ รถที่เขาใช้งานมันฮะตรงนี้ พอดีช่างน่ะตัวนี้อ่ะเอ่อ ริมชักตัวนี้มันหลุดนะฮะแต่ว่าช่างเขาได้ถอดแล้วก็ใส่ให้ใหม่แล้วครับ ตัวนี้นะฮะ นี่มันจะมีริ้วรอยนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทดูมาดูนี่เนี่ยมาดูฝั่งนี้เลย ห้องเครื่องก็อย่างนี้ฮะก็ ก็ยัง ยังไม่มีน้ำมันเยิ้มนะฮะห้องเครื่องก็ถือว่ายังโอเคแห้งๆอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องดีกว่า ก็จะมีตรงนี้ฮะเก็บงานครับเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วผมไม่อยากให้ไปเก็บงานนะอยากให้เอาไปใช้เลยราคานี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเครื่องครับคันนี้นะฮะ คันนี้ช่างเขาบอกว่าฮะช่างที่เขาถอดแก๊สออกนะครับเพราะเพราะว่าคันนี้มันติดแก๊สมาใช่ปะ ผมได้ถอดออกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเครื่องนะฮะเครื่องสตาร์ท ฟิปติดง่ายเลยครับ คันนี้เครื่องดีมากเลยนะครับเลือกเครื่องดีมากนะครับเครื่องโอเคเลยแหละครับ อ่าโอเคกว่าทุกคันที่ซื้อมานะครับ แน่นิ่งนะครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับระบบแอร์เย็นนะครับ วิทยุเหรอครับ วิทยุไม่น่าจะใช้ได้นะครับ อ่าไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่สองแสนสี่หมื่นนะครับเจ็ดพันนะหกสิบหกฮะ มาดูมาดูหน้าจอกันมาดูหน้าจอไมล์ก่อนครับ ไม่มีระบบไฟขึ้นนะฮะถือว่ายังปกตินะครับ เนี่ยไฟรูปเครื่องไม่มีโชว์นะครับเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยผมอันนี้คือผมบิดแบบปิดกุญแจนะครับนี่ คือระบบไฟจะขึ้นปกตินะฮะอันนี้คือแบตเตอรี่นะอันนี้คือน้ำมันนะครับ ไฟเบรกอันนี้รูปเครื่องนะครับ อ่าเวลาสตาร์ทไปนะครับ นี่อันนี้คือไฟเบรกนะครับก็ถือว่าวิ่งถือว่ายังปกตินะฮะไม่ไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์นะฮะรถคันนี้เคยติดแก๊สมานะ แต่ถือว่าได้เครื่องสมบูรณ์นะฮะคันนี้นะฮะ ช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็มีสักนิดหนึ่งนะครับ ช่วงล่างจะน่าจะเป็นปีกนกให้เห็นเอ่อคันที่ผมไม่ได้ลองนะเพราะว่าอะไรป่ะ คันนี้ผมไม่ได้ลองให้ให้ดูนะเพราะว่าอะไรป่ะครับ คือหลังคาตัวนี้ช่างได้ถอดน็อตออกหมดแล้วครับเพราะถ้าเกิดว่าลองนะฮะลองขับให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวหลังคาจะร่วงนะฮะคันนี้นะครับ อืมคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะครับ สภาพแบบนี้นะฮะ ขายตามสภาพนี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่า ตัวนี้นะครับผมไปต่อภาษีให้นะครับอ่าถ้าเกิดผมไปต่อภาษีให้นะตัวนี้ขายอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน อ่าคันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับทักทายมาได้เลยครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะสวยนะใช้ได้ผ่านนะฮะ เอาไปเข้าสวนเอาไปเข้าไร่เข้านานะครับคันนี้นะครับ เอาไปเอาเกี่ยวเอาไปเกี่ยวเอาเกี่ยวหญ้านะครับให้กับวัวให้อะไรที่ว่าคนที่ทำเกษตรกรนะฮะผมถือว่าตอบโจทย์ได้ในราคานี้นะฮะราคา แปดหมื่นห้าพัน คันนี้นะฮะ อ่าคันนี้ก็ยังอยู่นะฮะคันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมนะคันนี้ Yaris Active ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะมารายงานสดๆให้ทุกคนได้ชมนะฮะคันนี้เดี๋ยวไล่รายงานทีละคันทีละคันนะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบยังไงก็ทักทายมาก่อนได้ครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ด้วยนะฮะเจอกันคันใหม่ครับสวัสดีครับ